โรงเรียนบ้านสุขสำราญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ที่ ห้า ตำบลกำพวน อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บริหารงานโดย นายอนุสรณ์คงเจริญเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสุขสำราญ มีคณะครูและบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน สิบเอ็ด คน จำนวนนักเรียนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน โดยมีกรอบและทิศทางการบริหารงานดังนี้ วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านสุขสำราญ จัดการศึกษาให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความใฝ่รู้ ควบคู่ค่านิยมพอเพียง โดยใช้เทคโนโลยีและการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน อัตลักษณ์ สุขภาพดี มีน้ำใจ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เอกลักษณ์ สร้างโอกาสทางการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม โรงเรียนบ้านสุขสำราญ ดำเนินงานจัดการศึกษาตามมาตรฐานคุณภาพภายนอกของสถานศึกษา ดังนี้ การศึกษาประถมวัย โรงเรียนบ้านสุขสำราญ จัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่กำหนดให้เด็กได้เรียนรู้ สี่ สาระ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคล และสถานที่แวดล้อมเด็ก ธรรมชาติรอบตัว และสิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ผ่านกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และการประเมินพัฒนาการเด็ก มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านสุขสำราญ มีกระบวนการการพัฒนาเด็กที่หลากหลาย ส่งผลให้เด็กเจริญเติบโตสมวัย มีน้ำหนักส่วนสูงและรูปร่างสมส่วนตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่เคลื่อนไหวและทรงตัวได้ ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กและใช้มือกับตาประสานสัมพันธ์กัน มีสุขนิสัยที่ดีเหมาะสมตามวัย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หลากหลาย และรักษาความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น เด็กมีความสามารถในการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตนเอง ผู้อื่น สถานที่ สิ่งแวดล้อม และสิ่งต่างๆรอบตัวได้ มีความคิด รู้จักใช้เหตุผล และแก้ปัญหา มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ มีจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ กล้าคิด กล้าแสดงออก มีความพยายามในการทำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จ เหมาะสมตามวัย เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร สามารถฟัง พูด สื่อสารโต้ตอบ เล่าเรื่องราว สามารถอ่านภาพ สัญลักษณ์ คำ สามารถวาด ขีด เขียนได้ ตามลำดับขั้นพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย เด็กมีความสุข ร่าเริงแจ่มใส แสดงความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น รู้สึกมั่นคงปลอดภัย เข้าใจความรู้สึกของตนเองและคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น ควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมได้ มีความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ และสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆได้อย่างเหมาะสมตามวัย เด็กแสดงการยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เล่น ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และแก้ไขข้อขัดแย้งได้ มีค่านิยมที่พึงประสงค์ มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว และชุมชน ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมได้อย่างเหมาะสมตามวัย มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กประถมวัย โรงเรียนบ้านสุขสำราญ จัดให้มีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก ร่วมกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ และค่านิยม ที่สะท้อนให้เห็นถึงการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย ให้มีพัฒนาการทุกด้านอย่างเหมาะสม ตามวัย มีสวัสดิภาพและความปลอดภัย และมีการสื่อสารให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบ โรงเรียนบ้านสุขสำราญ กำหนดกลยุทธ์และเป้าหมายที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และมีการจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัย และแผนปฏิบัติการ มีการดำเนินงานตามแผนให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด กำกับติดตามการดำเนินงานตามแผน โดยมีการนำผลประเมินคุณภาพภายใน และผลการประเมินคุณภาพภายนอกครั้งก่อน มาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงพัฒนาตามข้อเสนอแนะอย่างเป็นรูปธรรม และรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจและความร่วมมือของครู และบุคลากรทางการศึกษาในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และรับฟังข้อคิดเห็นของผู้อื่น รับฟังข้อเสนอแนะของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาวิชาชีพ พัฒนาความรู้ และพัฒนาทักษะในการจัดการเรียนรู้ เพื่อนำมาพัฒนาเด็ก ผู้บริหารจัดให้มีการนิเทศและประเมินการปฏิบัติงานของครู โดยนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ อีกทั้งสนับสนุนให้มีสื่อ วัสดุ อุปกรณ์ เทคโนโลยี ของเล่นที่เพียงพอและปลอดภัยสำหรับใช้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามพัฒนาการของเด็ก และจัดสภาพแวดล้อมให้ใช้สื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดสภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ สนามเด็กเล่น เครื่องเล่น ให้มีความมั่นคง และปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีพื้นที่สำหรับจัดกิจกรรมเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ มีการตรวจสอบซ่อมบำรุงรักษาอาคารสถานที่ และสิ่งอำนวยความสะดวกให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีการจัดสวัสดิการโภชนาการที่ดี มีโรงอาหาร มีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ มีการตรวจติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางการป้องกันการควบคุมและการแพร่ระบาดของโรค มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยด้านภัยพิบัติต่างๆ มีการเยี่ยมบ้าน สังเกต บันทึกพฤติกรรม เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามขั้นตอน เพื่อให้เด็กได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ และมีการสร้างเครือข่าย สร้างความสัมพันธ์ระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภายนอก เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่สาม พัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านสุขสำราญ มีการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ มุ่งเน้นความสำคัญของการพัฒนาทั้งสี่ด้าน ให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรม จริยธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ภายใต้คำว่า เรียนดี มีความสุข เพื่อให้เด็กได้ประสบการณ์ตรง เกิดการเรียนรู้สอดคล้องกับหลักสูตรปฐมวัย ห้องเรียนมีบรรยากาศแจ่มใส มีมุมส่งเสริมประสบการณ์เรียนรู้ มีสื่อการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการวัดและประเมินพัฒนาการ โดยมีคู่มือประเมินพัฒนาการนักเรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีเครื่องมือและวิธีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ผู้ปกครองมีส่วนร่วมและมีการคัดกรองพัฒนาการเด็กรายบุคคล ด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเป็นข้อมูลในการส่งเสริมและพัฒนาเด็กต่อไป การจัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านสุขสำราญ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้กระบวนการที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร เช่น การใช้กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ ตามเจตนารมณ์ลูกเมืองนอง อ่านเขียนเรียนดีมีความสุข เพื่อพัฒนาการอ่านการเขียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสามารถด้านการอ่าน จากการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ได้คะแนนสอบเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน สองคน มีผลการประเมินความสามารถของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายวิชาภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศ และสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ประกาศมาตรฐานการศึกษา และเป้าหมายของสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการประชุมอย่างต่อเนื่อง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา จากผลการดำเนินงานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ อยู่ในระดับดีเยี่ยม ด้วยคะแนน เก้าสิบแปดจุดสามเก้า ข้าราชการครูจัดทำรายงานการปฏิบัติงานและผลการประเมินตนเอง จัดทำเว็บไซต์เป็นระบบสารสนเทศภายในโรงเรียน ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน ครูทุกคนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และสื่อการเรียนรู้ มีทะเบียนสื่อแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกสถานศึกษา มีแผนงานมาตรการรักษาความปลอดภัย และจัดทำรายงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน โรงเรียนบ้านสุขสำราญ บริหารสถานศึกษาโดยใช้รูปแบบ Learn Plus Model จากการบริหารงานดังกล่าว ทำให้เกิดการยอมรับในชุมชน และได้รับรางวัล ดังนี้ โรงเรียนคุณธรรมต้นแบบ และผู้บริหารได้รับรางวัลคนดีศรีระนอง เป็นต้น มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระ แปด กลุ่มสาระ หลักสูตรต้านทุจริต ครูมีการจัดทำแผนการเรียนรู้แบบ Active Learning
หยิบคำก่อนนะลูก
โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี
หยิบคำ
ในการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ร่วมกับการส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้สื่อเทคโนโลยี เพื่อแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง สร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุข สนุกกับการเรียน และครูได้รับการนิเทศติดตามการสอนอย่างต่อเนื่อง ครูมีการประเมินหลักสูตรและแผนการเรียนรู้ เพื่อประสิทธิภาพในกระบวนการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน ในการรายงานข้อมูลของผู้เรียนที่เกี่ยวข้องกับการติดตามผลของผู้จบหลักสูตร ตามสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญ ในการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน สนับสนุนให้ครูได้เข้าร่วมอบรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาศักยภาพในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning พร้อมนำมาขยายผลอย่างต่อเนื่อง มีผลงานเชิงประจักษ์จากการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ เข้าร่วมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับจังหวัด สี่ รายการ และไประดับภาค หนึ่ง รายการ และได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันการสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติดระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับภาคใต้ ณ จังหวัดสตูล โรงเรียนบ้านสุขสำราญให้ความสำคัญกับนโยบายต่างๆ พร้อมนำไปสู่การปฏิบัติ ดำเนินงานพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาบุคลากรและผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน